มีอันนี้มาเปิดมัน2อันแม่งเลย <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานเปิดแม่ง2อันพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ว้าว โอ้ yes so wow เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DonnyXseed ครับ เสื้อนี้ไม่ได้ทำขายนะฮะเสื้อตัวนี้ทำเอาไว้ใส่เองนะฮะแต่ถ้าใครอยากได้เสื้อ XC นะครับก็ตามรูปนี้เลยครับนี่รูปนี้นะผมกำลังจะทำให้เปิดจองพีนะครับผมเสื้อตัวละ350 บาทนะครับผมเป็นเสื้อ XC สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับผมก็สามารถสั่งได้นะฮะลองติดต่อมาได้เลยหรือไม่ก็ตามใต้คลิปนี้นะฮะจะมีลิงก์มาให้กดคลิกเข้าไปนะครับ เอาละครับผมวันนี้นะครับผมเราไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 5-6 วันได้เลยนะฮะห่างหายกันเป็นนานเลยแล้วตัวนี้ได้มานานแล้วทางร้านเขาส่งมาให้ผมรีวิวก่อนที่จะออกจำหน่ายด้วยซ้ำนะฮะไม่ได้รีวิวเลยนะครับผมก็มาช้าเลยนะครับก็ห่างหายไปสักอาทิตย์กว่าเกือบ2อาทิตย์นะตัวนี้ได้มาตั้ง2อาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมยังไม่มีโอกาสเลยเพราะผมทำห้องใหม่นะครับผมเก็บนู่นเก็บนี่นะครับเพิ่ม passion ให้ตัวเองยังเก็บไม่เสร็จเลยยังรกอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับผมข้างหลังก็เป็นประมาณนี้นะฮะนี่โต๊ะคอมพิวเตอร์ของผมนะฮะโต๊ะทำงานนะครับนี่ไปสั่งไฟตัวนี้มาจากเว็บสีส้มๆ <laughs> เป็นไฟของ PlayStation นะนี่นะสวยดีนะครับผมเห็นแล้วมันชอบเลยแล้วก็เลยสั่งมาแล้วก็เอามาสั่งขายึดคอมใหม่นะฮะแล้วก็ที่วางโน้ตบุ๊กนะครับใช้โน้ตบุ๊กเป็น CPU แทนนะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกัน <laughs> มีอันนี้มาเปิดมัน2อันแม่งเลย <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานเปิดแม่ง2อันพร้อมๆกันเลยแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนว่าในกล่องนี้คืออะไรเดี๋ยวผมมาเริ่มจากนี้ก่อนเพราะตัวนี้หลายๆคนคงเคยเห็นกันหมดแล้วไงทุกคนก็สั่งกันหมดแล้วนะซุนโกฮังงานแกรนดิสตานะครับเอาไว้ทีหลังแล้วกันเอาไว้เปิดท้ายๆแล้วกันนะครับวันนี้เรามาดูกล่องนี้ก่อนแล้วกันผมได้มานะฮะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะฮะช่วงนี้กำลังทำคลิปเกี่ยวกับการออกนอกสถานที่ให้เยอะหน่อยมาแกะก่อนเลย <laughs> ไม่คมอ่ะ ไม่คมเลย โอ้โหกล่องใหญ่มากนะฮะไม่รู้ว่าสั่งอะไรมาลืมหมดแล้วสั่งมาเยอะมากเลยนะผมยังไม่ได้เปิดอีกตั้งหลายกล่องเนี่ย ว้าว โอ้ yes so wow เฮ้ย ว้าวมาแล้วกล่องเบ้อเร่อเลยกล่องใหญ่มากโอ้ยมังกรชินรอน แกะแบบ โอ้ มังกรชินลอนตัวใหญ่มากนะกล่องใหม่เลยนะครับนี่สภาพใหม่เอี่ยมเลยแล้วก็ยังไม่ได้แกะเลยอากาศช่วงนี้ร้อนร้อนนะฮะร้อนมากนะยังไม่ได้โดนความหนาวเลยเขาบอกว่าหมดแล้วหน้าหนาว งงกันไป <laughs> โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมนี่มังกรชินรอนสกอตเทปอันเดียวนะฮะคืองานอะไรก็รู้ๆกันอยู่ โอ้ ตัวหนักมากๆเลยนะฮะดูฮะ โอ้โหตัวหนักมาก มังกรยักษ์ของเรานะครับ ตัวฐานใหญ่มากหนวดมังกรเอาละ โอ้โหเป็นไงฮะเพื่อนๆครับผมลองดูด้วยสายตาของตัวเองก่อนแล้วกันนะว่าสภาพเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมขอติดหนวดก่อน ก็มังกรนะ นี่คือมังกรชินรอนนะฮะสภาพสวยนะผมว่ามันสวยเลยแหละนี่คืองานจีนนะครับผมงานจีนเนี่ยก็คือก๊อปแหละ <laughs> เพราะว่ามีงานอิชิบันนะครับเป็นงานจับฉลากที่เป็นงาน last one อยู่นะครับตัวนี้ก็ที่เขาขายกันของงาน last one นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 9,000 ตัวนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็การลงสีคงจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่างานแท้อะไรมันก็ดีอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นะเท่าที่ผมดูนะฮะเฮ้ยสวยสวยมากๆคือมันไม่ได้น่าเกลียดอะคือวางโชว์ได้เลยอะตั้งโชว์ได้สวยๆเลยก็คือถ้าใครไม่ซีเรียสว่าเป็นงานจีนงานก๊อปนะครับก็สามารถตั้งโชว์ได้ฮะในงบที่พันกว่าบาทเองนะครับพันต้นๆเองอยู่ที่กำลังทรัพย์แล้วกันนะฮะผมเองผมก็ยังซื้อไม่ได้เลยนะไม่กล้าซื้อเหมือนกันงานแท้ตัวละ 8,000 9,000 นะผมก็เอามาสนองความต้องการของตัวเองเหมือนกันเนี่ยตัวเนี้ยงานจีนเนี่ยฮะเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยมังกรสวยดีนะผมเห็นแล้วแบบโอเคอะก็ลงสีโอเคนะก็ดีอยู่นะดูดีเลยแหละเอาง่ายๆมันดูดีเลยแหละมันไม่ได้แบบว่าเป็นงานที่กะโหลกกะลางานอย่างเงี้ยเก็บได้เหมือนกันผมว่ามันเก็บได้เหมือนกันนะฮะงานจีนเนี่ยครับนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงจะก๊อปหรือจะจีนมันทั้งก๊อปทั้งจีนเนี่ยอันนี้แหละ <laughs> เพราะมันมีงานแท้ออกมาของอิชิบันไงโอ้ยพูดไปพูดมาจีนก๊อปจีนก๊อปก็แล้วแต่คนตัดสินใจแล้วกันนะฮะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อครับแล้วแต่ความชอบแล้วก็แล้วแต่ทุนของตัวเองด้วยนะครับว่าพร้อมขนาดไหนนะฮะมีพอมากพอหรือเปล่ามีเหลือไว้กินบ้างหรือเปล่าอย่าให้มันเดือดร้อนนะฮะความสูงของมังกรนะฮะจากข้างบนนี้จนถึงเข่าข้างบนนี่เลยนะไม่เอาหนวดนะถึงเข่าข้างบนเนี่ยครับประมาณ32เซนนะครับผมก็ไปวัดดูนะครับ1ไม้บรรทัดหน่อยๆลงสีโอเคเลยนะครับผมการลายการลงเส้นลงลายการปั้นก็ไม่ค่อยมีตำหนิเท่าไหร่นะเท่าที่เห็นนะฮะถ้าไม่บอกก็เป็นงานก๊อปหรืองานจีนก็คือดูไม่ออกเหมือนกันนะฮะว่าเป็นงานแท้หรืองานจีนนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเขาทำออกมาได้เนียนเหมือนกันนะช่วงหลังนี้งานจีนทำออกมาได้โอเคเลยนะครับสำหรับคนที่งบไม่พอนะฮะไม่พอในการซื้ออย่างผมเหมือนกันอย่างเงี้ย <laughs> คืออยากได้นะแต่ว่าราคา 8,000 9,000 ผมซื้อไม่ไหวจริงๆนะไม่กล้าซื้อเหมือนกันถ้าตัวละ 3,000 นี่ก็ยังพอก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะแต่ 8,000 นี่แบบโอ้ยโหดร้ายอ่ะผมไม่เคยเห็นงานแท้นะยังไม่เคยเห็นงานของอิชิบันนะฮะงานรัสวันนะจะมีการแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนน้ำหนักกำลังดีนะฮะไม่หนักมากแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างวัสดุเป็น PVC ใช้ได้ไม่น่าเกลียดลงสีก็โอเคไม่น่าเกลียดไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยนะฮะเท่าที่เห็นนะใช้ได้เลยน่าเก็บมากครับผม ดูกันตัวต่อไปเลยวันนี้เปิดพร้อมกันเลยนะฮะ2ตัว2อย่างเลยเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับผมงานแกรนดิสต้าซุนโกฮังขอแกะก่อนนะฮะ งานตัวเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคุ้มกับราคาฮะราคาไม่แพงเลยราคาออกมานี้แบบว่าซื้อเก็บได้สบายๆนะคนส่วนใหญ่ก็สั่งกันนะครับผมนี่คือหน้ากล่องหน้ากล่องซุนโกฮังยืนเข้มมากฮะเป็นโกฮัง Ultimate นะฮะตัวนี้นะครับสวยนะสวยจริงๆนะผมเป็นคนชอบซุนโกฮังอยู่แล้วนะแล้วมาเจองานแกนตัวอย่างนี้นะฮะแล้วเห็นบอกว่าเป็นงานที่ขาตันตัวตันด้วยราคาก็ไม่แพงด้วยก็รีบจัดสิครับรออะไรล่ะครับผมมาเปิดกล่องมานี่งานแท้นะสติกเกอร์ส้มนะนี่ไปกันอย่างรวดเร็วเลยโอ้ มาล่ะมาโอ้โหตัวโคตรใหญ่อะ ดูดิ ใหญ่มากครับมีทั้งหมด4ช่องนะครับผมมีครึ่งตัวบนครึ่งตัวล่างแล้วก็หัวแล้วก็น้ำแข็งนะครับ อยากให้มีบทบาทเยอะๆนะซุนโกฮังนะผมอยากให้มันกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่าถามว่าตันไหมมันก็ตันในระดับหนึ่งตันแบบน้ำหนักดีอะน้ำหนักดีไม่ได้หนักมากไม่ได้เหมือนซุนโกคูตัวแรกๆนะตันแบบกวงๆนิดๆนะฮะไม่ได้หนักมากอะนะฮะก็ถือว่าน้ำหนักเขาทำออกมาโอเคผลิตออกมาได้ดีเลยนะตัวนี้นะดูทรงนะฮะแล้วก็ดูผมก่อนเฮ้ยโกฮังสวยโกฮังตัวนี้สวยนะฮะสวยจริงๆนี่วางเองได้โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับการปั้นออกมาดีมากอ่ะการเนี่ยนะดูการทรงตัวน้ำหนักตัวกับการทรงตัวดีมากนะมีการเมาส์งี้แฟบ แฟบ <laughs> หน้าตาขึงขังโคตรเท่เลยอ่ะ Ultimate ซุนโกฮังโคตรสวยบอกให้ใครไม่มีพลาดมากนะฮะรีบไปซื้อกันเลยนะอันนี้ไม่ได้ยอนะสวยมากน้ำหนักตัวกำลังดีเลยนะครับ ตันในแบบกวงๆงงไหม <laughs> คือจับแล้วจะรู้ว่ามันไม่ได้ตันแน่นจนเหมือนซุนโกคูตัวแรกๆที่มันแพงๆอ่ะมันก็ตันในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็น้ำหนักตัวกำลังดีเลยนะใช้ได้เลยสวยงามมากๆด้วยแล้วก็ฐานการยืนมั่นคงด้วยนะมันไม่น่าจะมีล้มเท่าไหร่เนี่ยนะขนาดโยกนะเนี่ยดูโยก โยก เห็นไหมยังไม่ล้มเลยเนี่ยให้โยกไปด้วยอ่ะองศาการตั้งดีมากเลยไม่ต้องใช้น้ำแข็งเลยนะครับถ้าใส่น้ำแข็งไปก็ประมาณนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยนะครับไปซื้อกันได้นะครับผมไปเลยไปรีบไปซื้อกัน <laughs> สองตัวนี้นะครับผมมารีวิวพร้อมกันเลยเรียกว่ารีวิวดีไหมเรียกว่าเอามาให้ดูพร้อมๆกันเลยนะฮะสองตัวนี้เป็นมังกรชินรอนกับซุนโกฮังแกนิสตานะฮะก็หลายๆคนอยากให้ผมรีวิวก็รวบยอดไปเลยแล้วกัน <laughs> เอามาให้ดูกันนะครับผม งานโกฮัง Ultimate นะครับผมไป นี่ครับผมใครสนใจก็ไปตามหากันได้เลยนะฮะส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่การพิจารณาของแต่ละคนแล้วกันนะฮะทุนของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับผมได้แค่นี้แหละฮะแต่เห็นตัวนี้ออกมาแล้วมันเป็นงานที่พอที่จะเก็บได้อะแล้วดูหน้าตาแล้วมันไม่ได้ขี้เหร่อะผมซื้อมาเก็บไม่ได้ซื้อมาขาย ซื้อมาเก็บเพื่อโชว์เพื่อให้ได้เห็นบรรยากาศที่เราชอบในตัวละครนั้นๆนะก็ไม่ได้ซื้อมาเก็งกำไรหรือซื้อมาขายอะไรทั้งสิ้นนะครับผมคือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจกับทุนทรัพย์ที่เรามีนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งฮะเพื่อแจ้งเตือนนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะเพราะถ้าไม่กดกระดิ่งไว้นะฮะเวลาผมลงคลิปนะจะไม่เตือนนะแล้วเราจะไม่เห็นกันเลยนะฮะเราจะไม่เห็นกันเลยเราจะไม่รู้เลยว่าผมลงคลิปอะไรตอนไหนนะมันจะตัดความสัมพันธ์ของเราออกไปกันเลย <laughs> มันจะตัดความสัมพันธ์ของเราออกจากกันเลยนะฮะอันนี้จริงๆเลยนะตอนนี้มันปิดกั้นกันเยอะมากอย่างน้อยให้กดกระดิ่งเอาไว้ฮะเวลาผมลงคลิปเผื่อคลิปไหนน่าสนใจก็ค่อยคลิกเข้ามาดูก็ได้นะฮะผมเราไปถึง 10,000 sub กันไปแล้วพูดเยอะบ๊ายบายสวัสดีครับผม